สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชายปาล์มเฟอร์นิเจอร์นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูนะคะพื้นที่ที่ทางร้านให้เรา และเราจะจัดออกมาเป็นรูปแบบแบบไหน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
และนี่นะคะคือพื้นที่ที่ทางร้านชายปาล์มมอบให้กับบริษัท Image Furniture ค่ะ ในการจัดพื้นที่แล้วก็วางสินค้า จากนั้นเราจะมาทำการเตรียม prop แล้วก็ของตกแต่งกันนะคะ เพื่อที่จะทยอยเข้าไปวางแล้วก็แขวนนะคะ เพื่อจัดตัวสินค้าให้สวยงามเลย ลูกค้าเข้ามาเห็นจะได้ประทับใจนะคะ แล้วก็จัดเป็นโซนๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกซื้อนะคะ ร้านชายปาล์มเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรเลย ถ้าใครสนใจนะคะอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็แวะเวียนเข้าไปสอบถาม หรือซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ ว่าหลังจากเราจัดเสร็จแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะคุณปาล์มวันนี้ทางบริษัท Image ของเรานะคะ เข้ามาจัดพื้นที่คุณปาล์มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณทางพี่ๆบริษัท Image ครับผมที่มาจัดให้ ร้านก็ดูสวยมากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ ยังไงก็ฝากสินค้าของบริษัท Image ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ที่ให้เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ในร้านนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ แล้วก็ร้านไหนนะคะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Image Furniture สนใจอยากให้ทางเราเข้าไปจัดร้านค้าให้คุณนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ก็ติดต่อพี่เซลล์หรือว่าแอดมินที่ดูแลท่านมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ